เอาเลย รอดไปแล้ว ต้นมือเล่นกระย่านลูกโป่งแตกเอาบาดเอา เอา เอาเอาผู้ช่วยเล่นเอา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  เอาโดนยัง บาด ได้โอกาสแกล้งลูกบาย
เอาแล้วเอาแล้วเตรียมหลบกันเด้อ
บ่ยอมแล้วอีหล่าบ่ยอม ถึงหนูจะแพ้แต่แม่ก็ต้องเดิน เอาผู้แพ้นะก็ผู้ชนะนะก็ผู้แพ้นะ
เอาให้สะใจเลย
เอาให้สะใจกันไปเลยทีละชา
ไอ้ดี
ไปยีโดน เอาอีก
มือผู้ใดว่าบ่
ใครอะ
โดน
มาโดนกันทุกคน
แป้งให้ได้โชคนะ
เดี๋ยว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 
แม่เต๋า
หาทุกคนเลย
อ้าวผู้ถือโดนกวนละบาด
ไอ้นั่นโดนซ้ำสอง
โดนไปอีก
ข้าเนี่ยเออจังบริปรับแสงยาก
ขาจนซีด
เอาจนสิ เอาอีก เอาเอาครับ
เอาครับเอาครับ อืออืออือ
หอมหอมแป้งหอม เอาดีดีอยาก
ใครอะ
ไหมดีดี
อุ้ยทำทรงลับพร้อม
เขาบอกแล้วเขาจะนอน
ยังไม่รอดนะเอา เอาวด
กูกูได้โดนแป้ง
มาเลยมาถ่ายรูปคู่ก่อน
ไม่ใครโดนแป้งกับไทยทีเดียวเลย
คน
แป้งไปถ่ายรูปหน่อย